ข้าวนี่เท่าผู้ตน เสด็จจากบัลลังก์สูง จิตใจจงคะนึงน้ำผู้พองพันผิวเกียง หลายคนเฮี้ยงกันแล้วเสมอกันทุกๆทาง
ว้ายคือรอแท้
ผู้หนึ่งสวยโสภา ผู้หนึ่งตาดังเนื้อนวลลางกะสร้างเป็นเด่นน้อง
หม่อมฉันก็งามได้เพคะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่พะยาค่ะ หม่อมฉันเห็นคนที่หมายตาต้องใจแล้วพะยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
คนใดล่ะลูก
หม่อมฉันขอเลือกองค์หญิง
ใหญ่ค่ะ
ยุพาพรพะยาค่ะเป็นคู่ครองของหม่อมฉันพะยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ขอพระทัยเพคะองค์ชาย
เหมาะสม
อยู่พาพรตื่นเต้นเห็นพี่มองตา นางเลยจะเชิญชวนมารักนางเถิดนาย พระองค์บายเอาได้ เอามาไล่มาคล้องใส
บ่ดีบ่ได้ดอก
นางดีใจจนว่าเพอ ปานเจอก่อนตอนค่ำ
ดีมากลูกเอ้ย